Clean Clean มาแล้วจ้า วันนี้ Easy Menu ของเราเราจะมายำปลาแมคเคอเรลกันนะคะ มาดูส่วนผสมจ้า พริกนะจ๊ะ มะนาวจากขิงจากกระเทียมแล้วก็ผักชีนะคะ ส่วนผสมต่างๆเตรียมเรียบร้อยแล้วใส่ปลาลงไปนะจ๊ะ บีบมะนาวตามชอบใจเลยจ้ะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เข้าไป 2-3 ซีกแล้วแต่เลยนะจ๊ะ แล้วแต่ ไม่มีมอกไม่มีมอกนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ พริกก็เช่นกันนะจ๊ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เข้าไปให้มันเยอะๆเลยเนาะ ไม่มีมอกอีกเหมือนกันนะคะ no มอกค่ะ no มอก เสร็จแล้วก็ผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เห็นไหมคะ Easy Menu เสร็จแล้วจ้า แซ่บหลาย สวัสดีจ้า Thank you.